เสื้อใหม่ของจักรพรรดิ กาลครั้งหนึ่งมีจักรพรรดิองค์หนึ่งที่รักเสื้อผ้ามากกว่าปัญญา ทุกเช้า พระองค์ยืนหน้ากระจก เปลี่ยนเสื้อคลุมแล้ว เสื้อคลุมเล่า ประชาชนรอคอยการดูแลจากพระองค์ แต่จักรพรรดิไม่เคยรับฟังมีเพียงเงาในกระจกเท่านั้น ที่ยิ้มตอบ พระพักตร์เต็มไปด้วยความหยิ่งและความว่างเปล่า คืนหนึ่ง จักรพรรดิทอดพระเนตรดวงดาว แล้วถอนพระทัย เราต้องการเสื้อผ้าที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน พระองค์กระซิบ พระองค์จินตนาการถึงผ้าคลุมที่สว่างกว่าดวงอาทิตย์ และเบากว่าอากาศ และด้วยเหตุนี้ความปรารถนาอันโง่เขลาก็เริ่มถักทอกับดักของตนเอง วันรุ่งขึ้นช่างตัดเสื้อแปลกหน้าสองคนมาถึงประตูพระราชวัง พวกเขาก้มศีรษะและกล่าวว่าเสื้อผ้าของเรามองเห็นได้เฉพาะผู้ที่ฉลาดเท่านั้น ดวงตาของจักรพรรดิเปล่งประกายด้วยความหยิ่งและความอยากรู้อยากเห็น ถ้าเราสวมเสื้อนี้ทุกคนจะรู้ว่าเราฉลาดที่สุด พระองค์ทรงคิดในใจ ช่างตัดเสื้อเริ่มทำงานทั้งวันทั้งคืน แต่แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย มือของพวกเขาเต้นระบำอยู่ในอากาศ และกรรไกรก็ตัดแต่ความว่างเปล่า ผ้านี้เบากว่าหมอก และละเอียดกว่าความฝัน พวกเขากล่าวทอง และอัญมณีไหลเข้าสู่ มือที่เต็มไปด้วยความโลภของพวกเขา เมื่อจักรพรรดิไปดูผ้าพระองค์ไม่เห็นอะไรเลย หัวใจของพระองค์เต้นแรงเหงื่อเย็นไหลลงมาตามลำคอ ถ้าเราบอกว่าไม่เห็นอะไร พวกเขาคงคิดว่าเราโง่ พระองค์คิดพลางสั่น ดังนั้นพระองค์จึงยิ้มอย่างฝืนๆ และปรบมือชมเชย ยอดเยี่ยมมาก งดงามจริงๆ จักรพรรดิเปล่งเสียงชม ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ช่างตัดเสื้อโค้งคำนับ และทำงานต่อไปอย่างรวดเร็วร้อยเรียงคำโกหกของตนขุนนาง พยักหน้าแซงทำเป็นชื่นชม ทั้งที่มองไม่เห็นสิ่งใดไม่นาน พระราชวังทั้งหลังก็ถูกปกคลุมด้วยความเงียบและการหลอกลวง ในที่สุดวันแห่งขบวนพาเหรดยิ่งใหญ่ก็มาถึง จักรพรรดิสวมเสื้อผ้าใหม่ของพระองค์ด้วยความภาคภูมิใจ เสียงแตรดัง เสียงกลองกระหึ่ม และฝูงชนรวมตัวกันเพื่อดูแสงอาทิตย์สะท้อนอย่างกล้าหาญบนเรือนร่างเปลือยเปล่าของพระองค์ แล้วท่ามกลางฝูงชนที่เงียบสงัด เสียงเล็กๆก็ดังขึ้น แต่องค์จักรพรรดิไม่ได้สวมเสื้อผ้าเลย เด็กคนหนึ่งตะโกนเสียงอุทาน และเสียงหัวเราะกระจายไปทั่วลาน กว้างราวกับสายลม คำโกหกแตกสลาย และความจริงดังก้องยิ่งกว่าเสียงแตรใดๆ พระพักตร์ของจักรพรรดิเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความอับอาย พระองค์อยากหนีไป แต่ก็ฝืนเดินต่อไปด้วยความหยิ่งในใจ แต่ละก้าวที่ย่างรู้สึกหนักหนายิ่งกว่ามงกุฎทองบนพระเศียร และเป็นครั้งแรกในชีวิตพระองค์รู้สึกถึงความเย็นของความจริงบนผิวกาย ขณะที่จักรพรรดิทรงเดินพาเหรดไปทั่วเมือง ช่างตัดเสื้อทั้งสองก็หายไป พวกเขาวิ่งผ่านโถงทองคำถือถุงที่เต็มไปด้วยสมบัตินอกประตูวัง พวกเขาหัวเราะใต้แสงอาทิตย์ที่แผดจ้า เบื้องหลังพวกเขาพระราชวัง สะท้อนเสียงแห่งความหลงตัวเองอันโง่เขลา
Thank you for watching.